เดินแวดแหมรอบครับท่าน จุดเทียนเบิกบายศรีครับ ว่าตอนนี้เขาเริ่มที่จะถวาย การขอ ความอนุเคราะห์จากทางพ่อแม่พี่น้องมูลศรัทธาทุกท่านประนมมือแล้วก็ยุติการใจเสียงนะครับ กับลำดับต่อไปเลย ครับตอนนี้ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มาถึงแล้วนะครับ วินาสันตุสัพพะทุกขาวินาสันตุ สัพพะจะมหาลาภังสัพพะเคาะวินาสันติโสโรราหุเกตุมหาลาภังสัพพะทุสัพพะโสสัพพะ จากทิศทั้งสี่ทิศทั้งแปดได้น้อมน้อมใจมาร่วมเป็นเทพเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลายจงมาเป็นสักขีพยาน จำนวน9เล่มครับท่านครับ หลังจากที่เขาไหว้พระลาพระเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อย มาสรงน้ำต่อนะครับ
สัจยันโตโพธิยามุเลสักกายานังนันทิวัต โนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยาภาวะ ราชิตาปาทังเกสิเสปะทังวิ
กับการของพระคุณเจ้าในวิหารได้เลยเด้อ